ส่งงานครับ Honda FREED จัดโปร 5,000 นะครับ คันนี้ล้อ 17 นะฮะ ล้อ 17 ฮะ ก็คันนี้จูนน้ำมัน E20 นะครับ ก็โปร 5,000 ก็มีตั้งวาล์วล้างดินล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU Learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็ remap กล่องหลักนะครับ ก็ remap ใช้งานน้ำมัน E20 นะ หัวฉีดเดิมนะครับ คันนี้เดิมทุกอย่างนะ ท่อก็เดิมนะครับกรองอากาศเดิมหัวเทียน เป็นหัวเทียนติดรถมานะครับ ก็หมดสภาพแล้ว เดี๋ยวพี่เจ้าของเขาจะเปลี่ยนเองนะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AFI Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียว นะครับ นะ ไป อัตราเร่งเหมือนเดิมฮะ เปิดแอร์เกียร์ D นะครับ ไป FREED ไมล์ 150,000ล้อ 17ตอนนี้ล้อ 17 นะฮะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Honda FREED นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ คันนี้ น้ำมัน E20 หัวฉีดเดิมนะฮะ โอเค ก็พี่จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำนะฮะ ตอนทำก็จะเช็คให้หมดนะครับ ทั้งสภาพยางแท่นคือสภาพคอยจุดระเบิดหัวเทียน แรงดันน้ำมันนะฮะ โอ้ยเริ่มกระตุกเริ่มกระตุก โอเค ก็ พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ อยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลอง 7 นะครับ ที่คลอง 7 ให้บริการแต่งานจูนนะฮะ แล้วก็มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปนะครับบวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ติดตามเราได้ทั้ง 3 ช่องทางนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์พีจูน Remap Honda ก็เจอเลยนะฮะ โอเคก็ส่งงานครับ สำหรับฟรีจัดโปร 5,000 จูนน้ำมัน E20 เดิมทุกอย่างนะฮะ โอเคล้อ 17 ขอบคุณครับ